ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกัน สู้ขุสุคนนะครับผม เอามาตามลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาของ อ่ะปู่ศูนย์เจ็ดมาแล้วครับผมของวัน อ่ะวันจันทร์นะครับวันจันทร์ วันจันทร์ที่ยี่สิบห้า นะครับ อ่ะก็ อ่ะ ยออยู่นะครับสองห้าหกหกกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยหมึกเบิดพี่น้อง อ่ะเปลี่ยนดามไม่ดูพี่น้อง เอฟ ซี หมึกกระเบิดนะครับ กับลาวพัฒนากันนะครับ นะครับผม ปู่ศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอาลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดกันนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนที่จะไป อ่ะเบิ่งของวันจันทร์ที่ยี่สิบห้า ปู่ศูนย์เจ็ดกันนะครับ ให้มาเบิ่งหลักฐาน หรือผลออกนะครับผลออกหวยลาวพัฒนากัน นะครับ ผลออกหวยลาวพัฒนาเลขหกตัวนะครับ เลขหกตัวนะครับ นะครับ แปดแปดสี่เจ็ดศูนย์หก แปดแปดสี่เจ็ดศูนย์หกนะครับ เลขสามตัวนะครับ เจ็ดศูนย์หกนะครับเจ็ดศูนย์หก เลข อ่าสองตัวล่างกับสี่เจ็ดด้วยพี่น้องสี่เจ็ดกันนะครับ สี่เจ็ดกันนะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งหลักฐานนะครับหลักฐานของปูศูนย์เจ็ดกันนะครับ หลักฐาน งวดที่ผ่านมากันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับอ่ะให้เบิ่งเปรียบเทียบกันไปนำพี่น้อง เอฟ ซี นะครับกับผลออกกันนะครับ กับผลออกหวยลาวพัฒนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อันนี้คือผลออกหวยหกตัวนะครับที่นี่มาเบิ่งหลักฐาน นะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบสอง อ่าพฤศจิกายนกันยายนนะครับยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าลาวพัฒนาของปูศูนย์เจ็ดกันนะครับ ให้วิ่งบนสี่นะครับ เข้าที่สี่บนอ่าเข้าที่สี่แต่ลงล่างนะครับ สี่ล่างนะครับให้บนลงล่างนะครับอันนี้ก็ถือว่า หลุดนะครับถือว่าหลุดเพราะว่า ก็จะวางสันบ่พี่น้อง เอฟ ซี ปูให้บนนะครับ ปูให้บน ปูแยกบนแยกล่างบนเป็นบนล่างเป็นล่างฉะนั้นแล้วให้บน ลงล่างถือว่าไม่เข้านะครับถือว่าผิดนะครับแต่ก็ให้มาสี่อยู่ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ จับคู่นะครับจับคู่ ศูนย์หกนะครับบ่มีนะครับมีแต่หาศูนย์ อ่ะส่วนล่างให้วิ่งศูนย์นะครับ ส่วนล่างให้วิ่งศูนย์นะครับ เข้าที่ศูนย์บนนะครับอ้าวกลับกันนะพี่น้อง ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะครับ ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะครับศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่ะนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ให้ล่างขึ้นบนให้บนลงล่างนะครับ สลับซับกันนะครับ ล่างนะครับออกสี่ สี่เจ็ดนะครับบ่มีครับมีแต่สี่เก้านะครับกับสี่ศูนย์นะครับ ศูนย์หกกับบ่มีนะครับสรุปแล้วนะครับเลขวิ่ง ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะครับ แอดถือว่าผิดนะครับ เอฟ ซี ถือว่าถูกกับว่าเป็นหยังนะครับพี่น้องเพราะว่าปูแยกบนแยกล่างนะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ บ่แม่นบนบวกล่างนะครับบนบนล่างนะครับถ้าบนล่างนี่เข้าทั้งสองตัวเลยพี่น้อง เอฟ ซี ฉะนั้นแล้วปูแยกบนแยกล่างเข้าใจนะพี่น้องเนาะ ปูแยกบนแยกล่างนะครับบ่ได้ร่วมนะครับ ก็เลยให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะครับเลขวิ่งนะครับ อ่ะพิจารณาเอานะครับ ทีนี้มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกันนะครับ ของวัน นะครับของวัน อ่าจันทร์นะครับวันจันทร์ นะครับปูศูนย์เจ็ด ให้วิ่งรูดตัวไหนเอามาเบิ่งกันนะครับ วิ่งรูดกันนะครับ วิ่งรูดบนนะครับอ่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอยากขอไม้มันทัดแป๊บหนึ่งนะครับ ปูแยกบนแยกล่างกันนะครับนะครับ บ่แม่นบนล่างนะครับ อันนี้คือปักหลักเขาเรียกว่าปักหลักคือบนคือบนล่างคือล่างนะครับ ฉะนั้นแล้วคันให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนถือว่าผิดนะครับถือว่าบ่เข้านะครับ แอดวิเคราะห์ออกมาแล้วถือว่าไม่เข้ากันนะครับ เอาวิ่งบนนะครับ วิ่งรูดบน วิ่งรูดบน แปดตัวเดียวนะครับแปดตัวเดียวนะครับ นะครับวิ่งรูดบนแปด อาทีนี้เพิ่งจับคู่ นะครับปูศูนย์เจ็ดจับคู่ให้บนหกคู่นะครับ ก็มีศูนย์แปด อ่ะครับผม ศูนย์เก้า นะครับ อ่ะศูนย์เก้า แล้วก็ หนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดนะครับ อ่ะนะครับผม เอาครับผม หนึ่งเก้านะครับ เอาหนึ่งแปดก่อน นะครับ โอ้หนึ่งแปดสองเทียโทษครับผม การโทษนะครับ หนึ่งเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยเนาะเขียนดูนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะข่าวออกหนึ่งเก้านะครับสับสนนะครับ สองแปด สองเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะหนึ่งเก้านะครับเด้อหนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้า อ่ะการโทษครับผมเขียนผิด เอาวิ่งรูดล่างกันที่นี่นะครับวิ่งรูดล่าง <coughs> ล่างนะครับล่าง หนึ่งนะครับวิ่งรูดล่างหนึ่งนะครับ แปดกับหนึ่งนะครับ จับคู่นะครับจับคู่ นะครับ หนึ่งห้า ศูนย์ห้า เก้าห้านะครับ หนึ่งสี่ ศูนย์สี่ เก้าสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับ บนหกคู่ล่างหกคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ บนหกคู่ล่างหกคู่กันนะครับ อ่ะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วของปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะครับ งวดนี้ก็คือกันนะพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้คือกันนะครับ งวดนี้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บนคือบนล่างคือล่างกันนะครับ นี่ครับ บนให้วิ่งแปดล่างให้วิ่งหนึ่งนะครับ อ่าให้วิ่งหนึ่งนะครับ บ่มีตัวเน้นนะครับบ่มีตัวเน้นนะครับ ล่างกับบ่เน้นนะครับบนกับบ่เน้น อ่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ มันมืดแน่นิดนึงนะพี่น้องแสงบ่ค่อยสว่างกันไดขอโทษขออภัยกันนะครับ เพราะว่าใส่คมบ่แบตกันนะพี่น้องเนาะ อ่า ใส่คมบ่แบตกันเอาครับพี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานกันนะครับกับปู่ศูนย์เจ็ด